ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เจ้าเวหาชาแนล สำหรับวันนี้ เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับ แปด เครื่องรางของขลัง ที่เด็ดที่สุดในแต่ละด้าน อำนวยผลตามการอธิษฐาน มาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและรับฟังกัน หนึ่ง พญาครุฑ เสริมอำนาจบารมี หน้าที่การงาน เนื่องจากองค์พญาครุฑมีอำนาจและมีพลังเหนือทุกสิ่งอย่าง จึงถูกนำมาบูชา และยังใช้แทนตราสัญลักษณ์ต่างๆของแผ่นดิน เชื่อว่าใครบูชาพญาครุฑ จะปกป้องคุ้มครอง หนุนส่งความเจริญก้าวหน้า นำพาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ทั้งหน้าที่การงานต่างๆ การเงิน ชื่อเสียงเกียรติยศ เลื่อนยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เสริมอำนาจวาสนาบารมี เสริมดวงทางข้าราชการ ผู้ใดให้ความเคารพนับถือในองค์พญาครุฑแล้ว และซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ของตนเอง ข้าราชการผู้นั้นจะมีความสุขความเจริญทั้งชีวิตและหน้าที่การงานสืบไป ในตำราทางไสยเวท พุทธาคม มีทั้งการใช้ยันครุฑให้ผลดีในทางคงกระพันชาตรี กันดวงแย่ แก้ดวงตก เปลี่ยนสิ่งอัปมงคลให้กลายเป็นมงคล จากยากจนกลายเป็นรวยขึ้น จนรวยขึ้น ให้กลายเป็นมหาเศรษฐีกันทั่วหน้า แก่ผู้ที่บูชาเป็นประจำ สอง พระสังกัจจาย เสริมการเงินโชคลาภ พระสังกัจจาย มีพุทธลักษณะอ้วน พุงพลุ้ย มีความหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ โชคลาภ เป็นหนึ่งในพระสาวกผู้ใหญ่ จัดอยู่ในเอตทัคคะ ลักษณะของพระสังกัจจายโดดเด่น มองเห็นก็รู้ว่า เป็นพุทธสาวกองค์ไหน เมื่อสรุปแล้ว จะเห็นว่า พุทธสาวกจำนวน แปดสิบ องค์ พระเอตทัคคะ สี่สิบเอ็ด องค์นั้น มีเพียงพระสังกัจจายเท่านั้น ที่สร้างอย่างโดดเด่น คติการสร้างพระสังกัจจาย นิยมการสร้างมาก พระสังกัจจายจีนแบบมหายาน หินยาน โดยเฉพาะแบบจีน พระสังกัจจายจีน นิยมสร้างมากกว่าในเมือง โดยมีคติความเชื่อที่ว่า ผู้ใดบูชาพระสังกัจจาย ย่อมเป็นมหามงคลอุดมด้วย ลาภ ยศ ความเจริญรุ่งเรืองดีนักแล สาม พระปิดตา เป็นมหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม พระปิดตา เป็นพระที่เชื่อว่า มีพุทธคุณในเรื่องของเมตตามหานิยม หากมีการปลุกเสกจากเกจิอาจารย์ดังๆบางท่าน ก็สามารถช่วยป้องกัน แคล้วคลาดจากเรื่องร้ายๆได้ นอกจากนี้ พระปิดตายังเป็นพระเครื่องสะท้อนถึงการสงบของจิตใจด้วย ด้วยการปิดตา แง่ปริศนาธรรม การปิดตาหมายถึงไม่รับรู้เรื่องวุ่นวายต่างๆ การสำรวมใจจากกิเลสและสิ่งยั่วยวนต่างๆ อย่างเวลาเราจะฝึกนั่งสมาธิเพื่อความสงบของจิต เราก็ต้องหลับตา สี่ พระขุนแผน เสริมความรักหรือเครื่องรางของขลังประเภทขุนแผนนั้น เป็นที่รู้จักของหลายคน และคนที่ไม่รู้จัก แต่อาจจะเคยได้ยินมาว่า พระขุนแผนนั้น เป็นพระเครื่อง เครื่องรางของขลังที่ให้อิทธิคุณ อำนาจทางด้านเสริมความรัก เมตตามหานิยม คนชื่นชม ชมชอบ เป็นที่รักใคร่ของคนรอบข้าง เป็นที่ต้องตาต้องใจกับเพศตรงข้าม เจ้านายผู้ใหญ่ให้ความรักเอ็นดู พระขุนแผนเป็นพระเครื่องที่มีตำนานมาช้านาน ห้า หลวงปู่ทวด แคล้วคลาด ปลอดภัย หากถามคนทั่วไปว่า พระองค์ใดให้คุณในด้านปกปักรักษา แคล้วคลาดปลอดภัย จะตอบว่าหลวงปู่ทวดแน่นอน หลวงปู่ทวด พระเกจิอาจารย์รูปสำคัญในสมัยกรุงศรีอยุธยา ผู้ที่ศรัทธาในหลวงปู่ทวดเชื่อกันว่า พระเครื่องที่สร้าง เนื่องด้วยท่านจะมีอานุภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ผู้มีพระเครื่องของหลวงปู่ทวดในครอบครอง แขวนพระหลวงปู่ทวดแล้วไม่ตายโหง คือคำกล่าวของพระครูวิสัยโสพล ทิม ธรรมทโร เมื่อครั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดช้างให้โคกโพจังหวัดปัตตานี โดยท่านกล่าวไว้ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด บารมีหลวงปู่ทวด คุ้มครองทุกท่านให้ปลอดภัย ภาวนาคาถาหลวงปู่ทวด ขอให้โชคดีแคล้วคลาดปลอดภัย ส่วนในเรื่องของปาฏิหาริย์สำหรับผู้ที่ห้อยนั้น ก็มีออกข่าวมาเรื่อยๆ เป็นระยะระยะ หัวนโม หัวนโม ติดตัวติดบ้าน แล้วจะป้องกันคุณไสย เสนียดจันไร หัวนโมของดีจากแดนใต้ จังหวัดนครศรีธรรมราช หัวนโม พกติดตัว หรือพกติดบ้าน แล้วจะป้องกันคุณไสย เสนียดจันไร หัวนโม พุทธคุณครอบจักรวาล เมตตามหานิยม โชคลาภ และแคล้วคลาด อักขระนโมจึงเป็นอักขระศักดิ์สิทธิ์ แห่งอาณาจักรทะเลใต้ นโมอาจหมายถึง ความนอบน้อม หรืออาจหมายถึงหัวใจของพระคาถาหัวนโม ในอดีตนั้นสร้างขึ้นเพื่อจุดประสงค์ในการป้องกันและขับไล่สิ่งอัปมงคล ลักษณะของเงินตรา นะโมเป็นเม็ดกลมๆเล็กๆ ถือเป็นเครื่องรางของขลังอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของนครศรีธรรมราช เจ็ด ท้าวเวสสุวรรณ เสริมอำนาจบารมี เสริมชื่อเสียงเกียรติยศ เสริมดวงชะตาบารมี ตบะ เดช อำนาจ บารมีเงินทอง โชคลาภ หมั่นทำบุญให้ทาน บูชาท้าวเวสสุวรรณแล้วจะเห็นผลดี ดีขึ้น จากการงานมีปัญหากับเจ้านาย มีเพื่อนร่วมงานไม่ดีเอาเปรียบให้ร้าย ว่าลับหลัง เจอลูกค้าไม่ดีพูดจาไม่ดีไม่ให้เกียรติ มีศัตรูคิดร้าย มีคนแทงข้างหลังให้ร้าย ทำกิจการมีคนคอยให้ร้าย อิจฉา ถ้าหากบูชาท้าวเวสสุวรรณแล้ว ชีวิตจะเปลี่ยน ในตำราโบราณได้กล่าวไว้ว่า ผู้ใดต้องการความเจริญในลาภยศ ทรัพย์สินเงินทอง อำนาจวาสนา สูงสุด ทางมหาเศรษฐีมีทรัพย์ ลาภยศ สรรเสริญสุขไหลมาไม่ขาดสาย และขจัดภูตผีปีศาจ สิ่งอัปมงคล ไม่กล้าเข้ามารบกวน และช่วยบันดาลโชคลาภ โภคทรัพย์ให้แก่ผู้บูชา แปด นางกวัก เสริมการค้าขาย กวักเงินกวักทอง นางกวัก กวักเงินกวักทอง เป็นเครื่องรางที่คนไทยรู้จัก และนิยมบูชากันมากที่สุดก็ว่าได้ พวกพ่อค้าแม่ขายมักมีไว้บูชาบนหิ้ง โดยหันหน้าออกไปทางหน้าร้าน และมักจะตั้งนางกวักอยู่ทางขวามือของประตูบ้าน เพื่อให้มือนางกวักอยู่ใกล้ประตูที่สุด และดลบันดาลให้การค้าขายเป็นไปด้วยดี หรือที่เรียกว่าทำมาค้าขึ้น เคล็ดวิธีบูชา บูชาด้วยผลไม้ และอาหารคาวหวาน หรือใช้ดอกกุหลาบแดง หรือดอกมะลิ บูชาจุดธูปเก้าดอก พร้อมด้วยเครื่องประดับสตรีเช่น กำไล ลูกปัด ผ้าแพรหลากสี และควรวางไว้ต่ำกว่าพระพุทธรูป และองค์เทพชั้นสูงต่างๆ หรือจะแยกหิ้งบูชาก็ได้ บูชาทุกๆเช้า ก่อนจะเริ่มค้าขาย หรือดำเนินธุรกิจอะไรก็ตาม เพื่อความมีสิริมงคล มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา การค้าดีมีกำไรงาม คล่องตัวในการทำงาน เมตตามหานิยม ทำอะไรก็สำเร็จไปทุกสิ่งทุกอย่าง และนี่ก็คือ แปด เครื่องรางของขลังที่เด็ดที่สุดในแต่ละด้าน อำนวยผลตามการอธิษฐาน ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรา